สำบายดีพี่น้อง
ไป
เอ่อเรามาดูหน้างานให้กับ
ไปให้เขามาติดเขาคือบัวเห็นมาติดเลยนะ
ตาใหญ่นี่
ไปใหญ่ จะเอารถมาจอดเลยมั้งเอารถรถพนักงานมาจอดเลย
แม่ค้ามารอแต่เช้าแล้วพี่น้อง มารอแต่เช้าแล้ว ตกขี้เรน โอ้พระเอกฮอตดีออกมาหน้างานก่อนเลยตอนนี้ อ่านี่แล้ว
อ้าว
อุ้ยมาเนี่ยชุดผ่าทะลงเลยเนี่ย
ว่าชุดเก่งเลยเลย
เช้าเช้า หน้างานพี่น้องครับนะส่งให้มาสี่หน้างาน ส่งตลาดตลาดนัดตะเกาเขาเจะลงใส่ลงพี่ติ เออแถวนี้เนาะ เออ ตลาดตลาดเขาก็บ่ไปกว้างเลยเนาะ มาดูร้านค้าร้านขายพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนเช้าพี่น้อง แม่ค้าแม่ขายเพิ่นจะมาลง พอดีมาถึงหน้างานก่อนเหรอครับ นี่คือคนมาเหมางานนอกนี่ เหมาร้านค้าติ
ใช่ใช่ครับนี่ร้านค้า
อืม มันเขาก็อ้อมมานี่นะสงเขาอ้อมแค่นี้เด้ ใช่ไหม อ้อมสังกะสีเขาก็อ้อมแค่นี้ไหม นู่นเวทีเราอยู่นู่น
ใช่ใช่
ป้าหญ้าพุ่น ตั้งเขาออกเฉียงเฉียงด้านนี้ แต่ว่าร้านค้าที่ที่เขาลงเหมือนเสาเขาลงหัดใสก็
น่าน่าจะเนี่ย
แถวนี้เออสองล็อกนี่บ่
ครับครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ค้าเร่งกันเหลือเกินหนูบอกรอจุดประตูหนูก็เลยรับจองไว้ก่อน เมื่อคืนก็ยกเลิกอ่ะ สาวน้อยมากันแล้วนะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออมารองานอยู่พี่เลย
ยกเลิกฝนตก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาจุด
เอาเลย
ก็จะเป็นเข้ามา
เพื่อเพื่อตลาดเช้านะมาส่งเฮาที่ผมถามคือเพื่อตลาดเช้านะ
จ้าเช้าพรุ่งนี้
ใช่ตลาดเช้าพรุ่งนี้
แล้วหมอลำจะเลิกกี่โมง
ก็ที่จริงก็อยากเราสว่างแล้วต้องถามน้าทรงก่อนไงว่า พื้นที่ตลาดเช้าเขาใช้พื้นที่ตรงไหน
ครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ไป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 นู่นแหละไปทาง
มันนั่นไงเขาลือสังกะสีให้ก็ได้
ใช่เขาเขาใช่ใครเขาลือสังสีเพราะมันเกินเหมือนกัน
เออ ให้เขาลงตอนเช้าเขาน่ะ
เวลาเราก็ลือสังกะสีให้เขาก็มีงาน
ถ้าเราหยุดเก็บบัตรแล้วว่ากี่ทุ่มเราก็บอกเขารู้ได้เลยเอา
ใช่ใช่
เออ
สังกะสีของใครคะเนี่ย
ของ
เจ้าของไป
มามาครับ
มากระบง
วงวงครับ
โอ้บอกได้ไม่เป็นไร
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามเป็นสังกะสีคือว่าบ่ได้มีงานมื้อนี้ ใช่ไหมนะส่งประสานสิ
เอา ประสานหรือยัง
เออเมื่อคืนนี้ก็คุยกับสังกะสีแต่สังกะสีก็ว่าบ่ได้มานำ
เอาคือ
เอา รีบโทรเด้อ
มาเดียว
อืมเมื่อคืนก็อยู่นำกันเด้
เดี๋ยวได้เปิดเป็นงานฟรีเด้
อืม
เออแต่ว่าเขาก็ไม่มีงานหรอกวันเนี้ย
ถามมาเดียวเลย
พี่เจนได้เอาร่มมาปะ
เพราะว่าเขาคิด
เอ้ยนะไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นอีกทีมทีมหนึ่งมั้งมากับวงแหละแต่ว่าอาจจะเป็นอีกทีมหนึ่ง
เขาคงประสานให้แล้วมั้ง
ครับครับ
ใช่
แต่ถ้ายังอะรีบบอกนะหนูก็มีเจ้าให้
เวทีเว
เดี๋ยวถามมาเดียว
เวทีผมจะเฉียงเฉียงออกด้านนี้เด้
ไม่หนูแค่บอกจุดประตูหนูอะ
เอาเลยตรงไหนก็ได้
หนูจะได้บอกร้านค้าถูก
นะส่งเอาตรงไหนอ่ะ
บอกแค่ประตูเฉยๆว่าอยู่จุดไหน
นะส่งเอาตรงนี้ไหม
ร้านค้าเขาก็อยากตั้งไง
สังกะสีเอาตรงนี้ไหม
ประตูบอก
เออแล้วหนูถาม
เออสังกะสีเอาตรงนี้ไหม
เรื่องไฟหน่อยค่ะ เห็นแม่ค้าบอกว่าไฟตกตลอดเลยมันจะมีปัญหาไหม
ไปตลาดใช่ไหม
ครับเป็นไฟตลาด
เห็นเขาว่าสาวน้อยมาเล่นรอบที่แล้วไฟตก
ต้องประสานตลาดเขา
มันจะมี
ใช่ต้องต้องคุยไว้คุย
อืม
อืม
เพราะว่า ตีราคา เดี๋ยวห้าพันเงินเขาก็ไฟปั่นอย่างเงี้ย
เออ ค่าไฟเหรอ
ใช่ครับ
ไฟปั่นก็ห้าพันคืออันนี้ว่าติ
ใช่ไฟ
หนูเคยลงแล้วไฟปั่นห้าพันร้านค้าหลอดละยี่สิบลงพันกว่าบาท
<laughs> ต้องควักกระเป๋าอีก <laughs>
เดินมา แม่
นี่ก็เรียกมันมีนี่ก็เรียก
ถ้าค่าไฟอันนี้เขาบอกว่าตก
การไฟฟ้าเขาก็ปรับปรุงตลอดนะ
ต้องถามตลาดนัดว่าเขาอยู่ไส
อันนี้บอกบอกแค่จุดหนูก่อนก็ได้
เออ
หนูจะร้านค้าแกรอลงไง หน้าหน้าประตู
นู่นหน้าเวทีผมอยู่กอยานู่นน่ะ
โอ้เวทีอยู่กอหญ้า
เอออยู่กอยาพุ่นน่ะ
เวทีอยู่กอหญ้า ประตูอยู่ประมาณนี้หรือเปล่าคะ
สังกะสีน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละมั้งนี่
ครับ
เอาสเปรย์มาฉีดเลย
เออเอาเลย ไม่คิด
ไม่
ใช่ใช่
นี่นี่
เราจะได้ฉีดแล้วก็เราจะได้แจ้งประตูไอ้รั้วถูกว่าเนี่ยตั้งตรงนี้เขาจะรู้เลย
ครับ อืม
ใช่ใช่
มันจะได้แจ้งเขาถูก
ครับ เอาเลยตั้งไปตะกอหญ้านี่ก็ได้นี่
อืม
ใช่ ตลาด
อันค่าจะลง
เนี่ยมันจะน่าจะเนี่ย
น่าจะอยู่แถวแถวร้านนี่มั้งเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
ไปทาง
ถ้างั้นก็สวยงามบ่ได้ขยับหากันก็ตั้งแต่นี่ไปเลยนี่
ได้บอกเอาสไลเดอร์หนูลงด้วย
นี่ในร้านนี่ก็ว่างของมันติ
ค่ะ
รอบก่อนเขาเปิดประตูนี่ได้ส่งเนาะ รอบก่อนเปิดประตูเข้านี่ไหมมันดิ เออ
ตรงกลางก็มี
ฮะ ตรงนี้เหรอ ก็ดีขึ้นเนี่ยเนาะเปิดเปิดเปิดทางกันกับกันนั่น
ตรงกลางก็ดี ขายบัตรไปเยอะยัง
ก็มีบัตรแข็งบ้างออนไลน์บ้าง
สองพันกว่าบาท มีออนไลน์มีอะไร
แล้ว
ส่วนที่ไม่เอาบัตรก็มีเยอะแยะ
หน้างานนี่เท่าไหร่คะ
นางงานร้อยยี่
ร้อยยี่
ตอนแรกบอกร้อยสี่แหละแต่ว่าเราเรา
เออหนูก็บอกคนไปร้อยสี่เขาถามหนูเนาะ
ใช่ใช่
หนูก็เห็นโพสต์ว่าร้อยสี่
ใช่คือคือเราต้องการขายบัตรแข็งให้ได้เยอะๆไง
อ่า
ใช่เขาเลยแจ้งให้
แล้วก็จะได้แกล้งมื้อนี่แหละแกล้งแกล้งเออจะแกล้งไลฟ์นี่แหละขึ้นไลฟ์นี่แหละ
เราเราก็จะแจ้งตอนนี้ว่าเออมันเวลานั้นแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็แจ้งเราเดี๋ยว
ให้
บัตรราคาร้อยยี่สิบบาท
ไปตามประกาศ
ใช่ใช่ใช่
ที่ให้ค้ามันจะสี่ประตูก่อน ส่วนประตูยกเลิก
เอาถ้างั้นก็จัดการเลยครับเจ๊ก็จัดการตั้งแต่ปลายย่านี่แหละไปนี่
ไม่ ขีดไว้ที่แกว่าตรงเนี้ยเป็นประตูเนี่ย
อืมนี่แหละเอาแถวป้าใหญ่นะครับเนี่ย
แล้วเราก็ได้วันร้านค้าเราไปเนาะไม่มีปัญหาเรื่องเงินน่ะหนูเตรียมไว้แล้วแต่หนูขอดูสถานการณ์ก่อน
เออ เออตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่อาเซียยืนอยู่นี่แหละ
เผื่อฝนตรงฝนตกเมื่อคืนก็ยกเลิกแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน
ฮะ ชีดจัดไปเนี่ย เตรียมแต่ว่าข้างในก็อยู่ข้างในไป
ฮะ
ไก่หนาที่บ่ไก่
ใกล้ดู
โอ้ไม่ห่วงหนูเตรียมมา
บ่ไกลเด้พุ่นผู้โน่นโน่นโน่น
กันหมดเลยค่ะ
ที่อยู่ป้าหยา
แต่ก็
ปะกอหญ้าพุ่นครับพุ่นน่ะ
กดไลค์ให้วัดแล้วแบบมันรัก
เดินเดินเดินกอหญ้าไกลมันน่ะ
มันใจไม่
ประมาณเดินก่อหญ้าหินนั่น
แม่นครับเดินกอหญ้ากับกับกับเสาปูนนี่แหละ
มีปัญหาว่า เป็นเป็นคนถือ
ก็นี่แหละใจ
เอออยู่กึ่งกลางนี่
ที่คุยกันหรือเปล่า
ใช่ครับนี่ผม
โอ้นี่หนูก็อยู่ในงานตลอดหนูหนูขายเครื่องดื่มอยู่ข้างในค่ะ
เออ
เราพวกซ้ายขวา
ค่ะไม่ต้องห่วงว่าหนูไปไหน
ประตูตรงกลางนี่ได้เลย
หากจากทางวงก็ได้ผู้จัดการเป็นคนโทรมาให้มาช่วย
ประตูน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละครับเพราะว่าผมจะตั้งเวทีผมจะเฉียงเฉียงออกกัน
เนี่ย รู้ไหมหนูอยู่เพชรบูรณ์จริงๆงานวันเดียวหนูไม่ค่อยรับนะ
ออกซองนี่ครับซองโรงเรียนครับบัน
หนูมาตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย
บ่ได้ตรงเนี่ยเออบ่ได้บ่ได้ตรงมานี่
วันนี้มาเดี่ยวแบบมาช่วยเขาหน่อยเขาขอหกคิว
จะจะเอียงจะเอียงนิดนึงครับ
เออโอเคโอเค
ใช่ก็
ก็หวังงานกับเขาแหละ
ก็คือตรงตรงตรงร้านนั่นน่ะเวทีเวทีมันจะตั้งตั้งไปอย่างนี้
ก็จะเอามาลง
มันมันบ่ได้ตั้งมา
บ่ได้ตั้งมาตรงๆเออแต่เฉียงเฉียงออกมานี่อย่างน้อยนึง
แมนบ่ได้ตั้งมาตรงมันจะมันจะเฉียงเขาซองนั่นครับ ด้านซองเขาประปาครับโรงเรียนนะครับ แมนครับ แมน
เอามามาจากไส
ฮะ
เอามามาจากไส
มันเป็นเอกลักษณ์ของผมครับ
โอ้เดินมาตีนี่ ว่าแล้วเห็น
เดินมา
เห็นเดินมาจากผ่านหน้าตลาดอยู่
เดินขี่รถมามาบอกเว้ทีตั้งแล้ว
โอ ยเห็นเดินอยู่ หน้าตลาดเนาะเป็นตาสงสาร
คลิปนี้
ไปเก่งเลย
เนาะ
คลิปนี้ไปสมีสักคนพี่น้อง
เดี๋ยวมีอะไรโทรหาหนูได้เด้อหนู
กันไปคลิปหน้า
โอ้ยคนจะเห็นเดิน
หนูจะพา
คลิปนี้
อยู่เนาะ
มาลง
ตาสงสารเนี่ยเด็ก
สำบายดีพี่น้อง
ไทยบ้านจากตายเดินอยู่ตรงตลาดของคุณมาก
ค่ะ